เกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้น
อ๋อเรื่อง ATK ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วครับ ก็เป็นปกติครับเพราะว่า เวลาที่ คุณติ๊กจะมาเจอลูกครับก็ต้องส่งผลตรวจ ATK มาให้ผมก่อน นะครับ แล้วก็ อาจจะมีบุคคลที่3อาจจะมาช่วยถ่ายคลิปวิดีโอให้น้องอะไรด้วยก็ต้องส่งผลตรวจ ATK อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ในเวลาที่นัดกันอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้ส่งผลตรวจ ATK มาให้ผม ผมก็เลยยังไม่ให้วีจิออกไปเจอเพราะว่าช่วงนี้คงจะทราบข่าวกันอยู่นะครับว่า มันกลับมา ระบาดหรือว่าติดกันง่ายกันอีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็โดยหลักแล้วเนี่ยตอนนี้ วีจิเนี่ยเขาไปโรงเรียนอนุบาลด้วยเขาเรียนหนังสือแล้วนะครับ เวลาที่ เราคงจะต้องบอกว่าเราห่วงแค่ลูกเราคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องห่วงความปลอดภัยของลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่เรียนหนังสือด้วย ถ้าเกิดว่าวีจีติดแล้วต้องไปโรงเรียนแล้วไปติด ลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นก็จะยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามกำชับและพยายามดูแลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นครับ
และตอนนี้ก็คือเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยก็เพิ่งคุณติ๊กก็เพิ่งเจอลูกเมื่อวานซืนวันเสาร์ครับ
จริงๆย้อนกลับไปพี่หนุ่มคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะครับผมไม่น่าจะเป็นประเด็น
อะไรนะครับ
ไม่น่าจะเป็นประเด็นขนาดนี้
จริงๆแล้วส่งผลตรวจมาก็จบแล้วนะครับครับแต่พอดี มันก็มีเรื่องที่ติดต่อผมเข้ามาว่ามันแบบโพสต์เป็นคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเองก็เห็นแม่งโพสต์มาให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้มีชื่อหรือไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรครับแต่เพียงแต่ว่า ผมอยากจะให้ดูตรงที่ มันเหมือนกับว่า ตรงหน้าของตัว username ครับ มันเป็นหน้าวีจิ มันไม่ใช่หน้าคุณติ๊ก เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเวลาที่มันเป็นรูปลูกเราเนี่ย แล้วมีคนเขียนคำหยาบอย่างเงี้ย ว่ากูมึงหรืออะไรคำต่างๆที่เป็นคำหยาบคายอ่ะ เราก็ต้องดูว่ามันอยู่ที่หน้าลูกเราหรือเปล่าครับ
เห็นล่า
พี่หนุ่มตอนนั้นถือว่าโกรธไหมคะกับเรื่องที่มันเกิด
กับคอมเมนต์นะครับที่พี่หนุ่มออกมาโพสต์
กับคอมเมนต์
คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ของใครครับ
คอมเมนต์ล่าสุดที่มีชาวเน็ตเข้ามาบอกว่าเป็นอ้างเป็น
ที่มาโพสต์แล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าไม่ควรจะหรือว่า จะเอาเรื่องอะครับผม
ที่อ้างเป็นญาติเป็น
ผม ฮะ
เรา
ญาติกับ
อ๋อไอ้คอมเมนต์นี่อีกส่วนหนึ่งครับคอมเมนต์นี่คือส่วนที่ผมเนี่ยลง TikTok กับลูกลงรูปลูกลงรูปวีจิอะไรเงี้ยครับก็มีคนเนี่ยเข้ามาเม้น ด้วยคำหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบ ต่างๆนานา แบบคำหยาบคายเรียกผมว่ากูมึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็สวนกลับไปแล้วผมก็แคป user ไว้ แล้วผมก็ ให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยดูว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับกับคนที่ประพฤติตัวแบบนี้ในโลกโซเชียลแล้วทำแบบนี้นะครับก็ปรากฏว่าพอผมโพสต์ว่าผมให้ทางที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย เก็บหลักฐานหา username อะไรต่างๆก็มาพิมพ์ขอโทษ ผมภายในวันเดียวกันเลยอ่ะด่าผมเช้าพิมพ์ขอโทษเย็นครับทัวร์ก็ลงไป
แต่พอพี่หนุ่มโพสต์เสร็จ
ทัวร์ลงเขานะไม่ลงผม
แล้วจริงพี่หนุ่มให้อภัยเขาไหมว่าเขาขอโทษแล้ว
อะไรนะครับ
หรือว่าเราจะดำเนินการการกฎหมายต่อไป
ผมให้ที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยเป็นคนดำเนินการครับเพราะว่ามันจะเป็นขั้นเป็นตอน เวลาที่เกิดอะไรขึ้นครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะต้องหา username ที่อยู่ชื่อนามสกุลส่งจดหมายไปตักเตือนก่อนนะว่าอย่าทำแบบนี้อีกถ้าเกิดทำแบบนี้อีกครั้งเนี่ยเราจะดำเนินคดีกับคุณหรืออะไรก็เป็นตามขั้นตอนของแต่ละขั้นตอนที่ที่ปรึกษาทางกฎหมายจะทำให้ และก็ไม่ใช่เพียงแค่คุณคนนี้คนเดียวนะ
ไม่ใช่คุณหนุ่มคนนี้คนเดียว
ทุกคน ครับผม
แสดงว่ามันมีเยอะเหรอคะพี่หนุ่มที่เข้ามา
ที่เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงด้านลบ
มีเยอะครับแต่ที่ผมตอบแบบน้อย ผมจะตอบต่อเมื่อถ้าเกิดว่าผมคิดว่ามัน ผมทนไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็จะตอบ
แสดงว่าคอมเมนต์นี้คือที่เราตอบไปคือเรา
กับ
สุดแล้ว
ก็ หลังๆเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่มีใครมายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวเราอ่ะเรามีสิทธิที่จะตอบโต้นะ เรามีสิทธิที่จะชี้แจงนะ ว่ามันคืออะไรใช่ไหมฮะ เราไม่ได้ไปทำอะไรใครเสียหายแล้วก็มันเป็นรูปลูกเราที่เราลงโมเมนต์ของความทรงจำดีๆกับรูปลูกเรา แล้วคุณเข้ามาทำแบบเนี้ย แล้วบางครั้งเนี่ย คนอื่นก็เข้ามาแสดงความเห็นกันต่อกันอีกเป็นพืช แทนที่ว่า เราจะเก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักกับวีจิเอาไว้กลายเป็นว่าคนต้องมาสนใจเรื่องไอ้พวกนี้ทั้งยวง ซึ่งผมว่ามันไม่คุ้มกันเลยนะฮะก็ควรจะต้อง ทำอะไรให้มันถูกต้องครับ
อันนี้ตักเตือนไปเยอะไหมครับ
อะไรนะครับ
ตักเตือนไปเยอะไหมครับ
ผมไม่มีหน้าที่ไปตักเตือนใครหรอกครับผมมีหน้าที่แค่ดำเนินคดีกันเอง ครับ
อ่ะมันมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ว่าล่าสุดนี้ภรรยาเพิ่งเจอลูก
ครับ วันเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่แล้วก็มีการทำขนมกันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บทีนี้เครื่องทำขนมมันเกิดระเบิดอะค่ะตรงนั้นพี่หนุ่มรู้เรื่องไหมคะ
อันนี้ต้องบอกว่า อันนี้ล่าสุดเลยครับก็คือว่า หลังจาก ATK ใช่ไหมครับแล้วก็มาไปวันเสาร์นี้ครับ ผมไม่ได้เห็นเองนะฮะแต่ผม มาไปทำงานแล้วผมกลับมาแล้วก็เจอลูก แล้วผมก็ ถามว่ามันทำไมเขาหงอยๆอะไรเงี้ยนะฮะก็เล่นกับเขากอดเขาอะไรเงี้ย ก็พี่เลี้ยงก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้นะเครื่องทำขนมมันช็อต แล้วมันช็อตในขณะที่กำลังคุณติ๊กกำลังไลฟ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถามว่าวีจิโดนอะไรบ้างหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็บอกว่ามันไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าผมเองก็รู้สึกว่าก็เป็นห่วงครับ ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าในวัยของวีจิเนี่ย สิ่งที่เขาควรจะต้องเสริมนอกจากการเรียนรู้ตอนนี้นะปัจจุบันตามหลักสูตรนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องว่ายน้ำ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเขาไม่ได้ว่ายน้ำอีกเลย ไม่ได้ลงสระน้ำอีกเลยแล้วสิ่งที่ต้องเรียนเสริมเพิ่มเติมก็คือภาษาอังกฤษ ครับส่วนอะไรที่มันผาดโผนหรือว่าไม่ปลอดภัยเนี่ย ผมค่อนข้างเป็นห่วงลูกครับ
อะไรอย่างนี้ถ้าพี่หนุ่มแบบไม่ว่างอย่างเงี้ยสามารถให้คุณแม่เขาพาไปได้ไหมคะ
ไม่ได้สิครับเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของติ๊กเพราะติ๊กเขาไม่มีสิทธิ์ครับผม
พี่ติ๊กจะพี่ติ๊กเพิ่มขึ้นไหมฮะว่าเรื่องการดูแลความปลอดภัยของลูก
อะไรครับ
กิจกรรมไหนเหมาะกับช่วงอายุของวีจิในวัยนี้
เราเนี่ยเวลากิจกรรมไหนเหมาะกิจกรรมไหนไม่เหมาะอะไร
ยังไม่มีการพูดคุยครับเพราะว่า มันเหมือนกับว่า ไลฟ์มันถูกลบไปแล้วมั้งครับ ครับก็มีพี่ๆบางคนที่แคปหน้าจอทันเนี่ย บอกเราซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรเรามาครับ
พี่หนุ่มได้เห็นภาพไหมคะตอนเครื่องมันช็อตหรือ
ผมไม่เห็นภาพครับครับ
แล้วจากนี้ไปมันจะต้องคุยกันมากขึ้นไหมครับว่ากิจกรรมไหนควรจะเหมาะกับลูกเราในช่วงวัยนี้
เออมันปลอดภัยไหม
ก็คงไม่ต้องคุยมากขึ้นครับเพราะว่าผมมีหน้าที่เป็นผู้ปกครองวีจิแต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้วครับทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของผม
งั้นเรื่อง ความถี่ความห่างถี่ที่จะให้โอกาสวีจิได้เจอกับพี่ติ๊กจะเป็นยังไงอะพี่หนุ่มต่อจากนี้
คือสิ่งต่างๆที่ผมให้เจอเดือนละ2 ครั้งเนี่ยบางครั้งทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมต้องขออนุญาตอธิบายอีกสักครั้งแล้วกันอย่าเพิ่งเบื่อ ผมต้องบอกเลยว่าผมกับลูกเนี่ยใช้ชีวิตแบบปกติธรรมดาสามัญแบบทั่วไปแบบพ่อลูกไม่ได้อยากจะเป็นข่าวเป็นดราม่าอะไรเลยนะครับแต่สิ่งที่บางครั้งเจอ2 ครั้งหรืออะไรเนี่ยต้องทำความเข้าใจครับว่าบางครั้งวีจิเขาไปโรงเรียนนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ ผมเป็นพ่อผมถ่ายละครจันทร์ถึงพุธ1 เรื่อง พฤหัสถึงอาทิตย์อีก1 เรื่อง พอจะว่าง เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวถ้าเกิดไปเรียนว่ายน้ำอีกไปเรียนภาษาอังกฤษอีกก็แบ่งกันเดือนละ2 วันผม2 วันติ๊ก2 วันมันก็โอเคนี่ครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน จะดูไม่เหมาะสมตรงไหนฮะครับผม
เรียกว่าจริงๆแล้วทุกอย่างคือเราให้เจอตามขั้นตอนเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับและยิ่งถ้าเกิดว่ามาเอาตั้งแต่ตอนที่คุณติ๊กเขาท้องยังไม่ได้แยกวีจิเพิ่งคลอด ผมเนี่ยทำงาน7 วันเป็นเดือนๆนะครับวิดีโอคอลตลอด เข้าบ้าน ฉีดน้ำยาปุ๊บขึ้นห้องนอนเช้าตี 5ออกอีกแล้วทุกวันเป็นอย่างเงี้ยครับชีวิตเป็นแบบนี้ครับผม
แล้วหลังจากนี้จะ
งั้นแสดงว่าจากเคสอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันไม่มีผลต่อการว่าจะให้พี่ติ๊กเจอลูกกี่ครั้งในแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้เจอครับแต่เพียงแต่ว่าก็คงฝากเดี๋ยวคงต้องฝากที่ปรึกษาทางกฎหมายหรือว่าพี่เลี้ยงนะฮะที่เป็นคนสื่อสารนะครับว่า เราไม่อยากให้ ให้น้องเล่นที่มันผาดโผน หรือว่ามันดูไม่ค่อยปลอดภัย ทั้งที่มันยังไม่ถึงวัยเขาอะครับครับคืออะไรที่มันเป็นตัวเขาเดี๋ยววันหนึ่งที่เขาถึงเวลาแล้วเขาชอบอะไรแล้วเนี่ยเราค่อยให้เขาเลือก ใช่ไหมครับบางทีเขายังไม่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือเขาอาจจะยังไม่อยากต่อยมวยก็ได้ ยังไม่อยากใส่กางเกงมวยเขาเป็นผู้หญิงอยากจะแต่งตัวสวยๆอยากจะถักเปียสวยๆใส่ชุดสวยๆคือปล่อยให้เขาเป็นตัวเขาก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่ยังไม่ใช่วัยของเขาอะครับครับ
แล้วอย่างนี้มันจะสามารถกลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกไหมคะ
กลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกไหม ไม่ได้ครับ ครับผม
ไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่ได้ครับเพราะว่าผมมาทำดีที่สุดทุกอย่างแล้วครับครับผม
อยากจะฝากบอกอะไรกับเขาไหมคะ
ครับ ก็ ไม่ฝากดีกว่าครับครับโตๆกันแล้วครับครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
Welcome to Star Society.